สวัสดีครับ ผมนายแพทย์เปี่ยมโชค ชลิดาพงศ์
เวียนหัวบ้านหมุนอาจจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับบางคน แต่ กลับไปเรื่องเดิมเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของอาการเวียนหัวบ้านหมุน ต้นเหตุไม่ได้เกิดจากความผิดปกติของระบบสมองและประสาทที่ควบคุมการทรงตัว แต่เกิดจาก ระบบควบคุมการทรงตัวนี้ถูกรบกวนจากสารอาหารประเภทหนึ่งก็คือไขมัน เราอาจจะไม่รู้ว่าเวลาเรากินไขมันเยอะๆ ไขมันนี้สามารถทำให้เราเวียนหัวบ้านหมุน เพราะฉะนั้นเวลาใครเป็นเวียนหัวบ้านหมุนเนี่ย นะครับ ไม่ว่าคุณจะเชื่อผมหรือไม่ก็ตาม คุณลองไปลดอาหารจำพวกไขมันลง ของทอด เนย นม ขนมเบเกอรี่ที่ใส่ เนยนม คุณไปลดอาหารพวกนี้ลง หรือแม้แต่เครื่องดื่มชากาแฟที่ใส่เนยนมเยอะๆ พอคุณลดพวกนี้ลงไปสักครึ่งเดียว อาการเวียนหัวบ้านหมุนที่คุณเป็นคงไม่มีปัญหาอีกเลย บันทึกแล้วเหรอ?